เราลองใช้ให้ดูนะ สมมติว่าเรามีผลส้มตัวนี้
อืมอืม
แล้วแบบเฮ้ยเรากินไม่หมด ด้วยความที่เป็นไขผึ้งนะคะ มันจะคงรูปแบบนี้กลิ่นไม่เข้ากลิ่นไม่ออกแมลงอะไรเงี้ยสามารถใช้ได้หมดเลย
เออแล้วก็แกะไม่ออกด้วย
ถูกต้องแกะไม่ออกเขาไม่ได้กินเลย มาพูดถึงผึ้งกันดีกว่าพี่ตูต้าพูดถึงผึ้งเนี่ยทุกคนเราก็จะนึกถึงน้ำผึ้งกันใช่ไหมจริงๆมีผลิตภัณฑ์อีกตัวหนึ่งที่เราเอามาจากตัวผึ้งอ่ะอันนั้นก็คือไขผึ้ง
มาเลยมาเลย น้ำผึ้งเออ ไข่ผึ้งนั่นเอง
ใช่ อันเนี้ยเรามี product หนึ่งอันที่แนะนำที่เขานำไขผึ้งมาแล้วสิ่งเนี้ยมันสามารถที่จะลดการสร้างขยะ
อืม
single-use plastic ได้ด้วยแหละ สิ่งเนี้ยมันเรียกว่า Beewax wrap
ปกติแล้วเวลาเรามีอาหารหนึ่งจานนะครับแล้วเราต้องการเก็บรักษาเนี่ยตัวที่เราใช้ก็คือ
อือฮึ อือฮึ อืม
Food wrap ทั่วไปเนาะที่มันเป็นแบบ
ถูกต้องเรียกว่าเป็นพลาสติกบางๆ ที่แบบว่าเปิดแล้วก็คลุมอือฮึ
เออ เออใช่
ซึ่งจริงๆแล้วปัญหาของตัวพลาสติกตัวนี้เลยอย่างแรกเลยคือมันเป็นพลาสติกและอย่างที่รู้ไปว่าพลาสติกอะมันย่อยสลายยาก
อ่า
และปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือสิ่งนี้มันเป็น single-use plastic ตัวนี้จะสร้างมาเพื่อมาทดแทนตัว single-use plastic ที่เราเป็น food wrap เป็นพลาสติก wrap ตัวนั้นนั่นแหละ
ใช่ก็คือ Beewax
ความเก๋ของมันก็คือคุณสามารถที่จะมีทางเลือกในการใช้งานแบบแรกก็คือแบบคนที่ไม่มีเวลาอย่างเงี้ยสามารถที่จะซื้อเป็นแบบสำเร็จรูปไปเลยก็ได้เราจะแบ่งออกเป็นไซส์ต่างๆนะ
อืม แบบนี้เลยครับแบบนี้
S M L ทั่วไป อีกอย่างหนึ่งสำหรับคนที่แบบเอ้ยมีเวลาแล้วแบบว่าอาจจะแบบชอบทำงานฝีมือชอบ DIY
อืมอืมอืม
เนี่ยเราก็สามารถที่จะทำขึ้นมาเองได้เลย
อืมหมายความว่าบางทีอะถ้าเราไม่ชอบอยากจะซื้ออะเราใช้ผ้าที่เราชอบได้ใช่ไหมพี่
ถูกต้องเราสามารถที่จะเลือกลายผ้าเลือกขนาดผ้าได้เลยอ่ะก่อนที่จะทำกันเดี๋ยวเราจะชูแบบที่มันสำเร็จแล้วดีกว่ามันจะเป็นยังไงอ่ะพี่ตุ๊กตาลองจับแล้วแบบบอกความรู้สึกหน่อยว่าความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
อ่า อ่า เออ ได้ได้ จริงๆอ่ะมันแบบว่าแอบเหนียวอะครับคือจริงๆอ่ะคือมันก็คือไข่ผึ้งอะพี่เลเล่แล้วเวลาจับแล้วมันก็จะเหนียวเหนียวหน่อย
อืม ถูกต้องถูกต้อง เราลองใช้ให้ดูนะ สมมติว่าเรามีผลส้มตัวนี้แล้วแบบเฮ้ยเรากินไม่หมด
อืมอืม
ด้วยความที่เป็นผ้าและเป็นไขผึ้งนะคะ การที่เราบีบใช้แรงบีบอย่างเงี้ย มันจะคงรูปแบบนี้พี่ตูต้า
อ๋อซึ่งมันก็จะไม่กระทบต่อตัวอาหารด้านใน
ถูกกลิ่นไม่เข้ากลิ่นไม่ออกแมลงอะไรเงี้ยสามารถใช้ได้หมดเลย
เออแล้วก็แกะไม่ออกด้วย
ถูกต้องแกะไม่ออกเขาไม่ได้กินเลย สามารถที่จะทำไปทำความสะอาดได้ทำความสะอาดอันนี้คือใช้ล้างเหมือนล้างจานปกติเลยพี่ตูต้า
อืมอืม อืมอืม
เอาฟองน้ำขัดถูอะไรได้หมดเลย
อืมอืม
ระยะการใช้งานเนี่ยถ้าเกิดรักษาดีๆนะ จะได้ประมาณปีถึง
ปีกว่าๆเออเออ
2 ปีได้เลยนะปีกว่าๆได้เลยนะคะบางทีใช้ไปสักพักนึงเนี่ยไขขี้ผึ้งอาจจะน้อยลง
ใช่ใช่
แต่ว่าตัวนี้เราสามารถที่จะเพิ่มไขขี้ผึ้งได้เดี๋ยววิธีการทำก็คือ เราจะทำการเตรียมผ้าในขณะที่เรา
อ่าฮะ
พอชอบใจนะคะ เราจะซื้อไข่ผึ้งมาปุ๊บทำการเอาที่ขูดได้ปะเอามีดเอาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมทำการขูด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 เป็นไข่ลงไป
เราก็หยิบไข่ผึ้ง
ไข่ลงไปมันก็จะเป็นไข่เศษผึ้งเศษขี้ผึ้งวางอยู่ตรงนี้
อ่า อ่าอ่า
เสร็จปุ๊บเราใช้ตัวนี้ที่ชื่อว่าโจโจบาโจโจบาตัวเนี้ยจะมีหน้าที่ในการเรียกว่ารวมผ้ากับรวมตัวไข่หรือก็หยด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 ไปอย่างนี้เสร็จปุ๊บมีไขขี้ผึ้งวางอยู่แล้วมีโมโจโจโจบาโจโจบาวางอยู่ปุ๊บหลังจากนั้นนะคะ
ไข่ อืม โจโจบา
เราจะเอาผ้าสะอาดเรียกว่าเป็นผ้ารองรีดหนึ่งแผ่นอ่ะสมมุตินี่เป็นผ้ารองรีดนะคะเสร็จแล้วเราก็เอาตัวเตารีดทำการรีดลองเช็คดูเรื่อยๆว่าตัวไขขี้ผึ้งตัวโจโจบาเนี่ยมันสามารถที่จะหลอมรวมกันเป็นแผ่นเดียวกันแล้วหรือเปล่า
ก็ไป เกือบสุก อ๋อ
หลังจากนี้ก็ทำเสร็จปุ๊บเราก็จะได้เป็นแผ่น Beewax ที่สำเร็จรูป ประมาณนี้ฝากไว้ด้วยกับ Beewax wrap นะคะ อยากดูข้อมูลเพิ่มเติม วิธีการทำที่ละเอียดกว่านี้ก็อย่างที่บอกไป search Google เลย
อยากลองมากเลยอ่ะ Beewax wrap นะครับเออได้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 
Beewax wrap ใช้ ชอบไม่ชอบยังไงติชมได้นะคะอาทิตย์หน้าเจอกันใหม่เราจะมี product รักโลกอะไรมารีวิวอีกนะคะโปรดติดตามวันละกรีนจ้า